สวัสดีครับลุงรัสคอหมูย่างครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับแล่เนื้อแก้มครับ คลิปเบิ่งหันเลาะครับเลาะเนื้อแก้มออกมาบัดนี้ก็มาแล่ครับผม ครับพร้อมแล้วมาเบิ่งครับ มีดครับ ขั้นตอนการแล่เนื้อแก้มครับ ดันไปข้างหน้าครับ มันที่เป็น3ล็อกครับ อันนี้อันนึงครับ เลาะต่อไปครับ อันนี้ตัวใหญ่ครับแก้มล่างครับ เฮ็ด3ขีดครับขีดคือเก่าครับตัวนี้ที่เป็นตัวแก้มบนครับ ผ่าครึ่งเลยครับ อันนี้ที่เป็นแก้มในครับ ตัวอยู่ติดกับลิ้นครับตัวนี้ครับเอาก็แล่สองท่อนครับสองพับครับ กรีดคือเก่ามองไหนมันหนาก็กรีดครับ ครับง่ายๆครับ ครับนี่แล่แล้วครับ ครับเราเทียบให้เบิ่งหลายๆอันครับข้างซ้ายข้างขวาครับ ดันไปเรื่อยครับดันไปข้างหน้าครับ เมื่อจับเบิ่งครับถ้ามันหนาเราก็ปักลงใหม่ครับ วิธีการแล่เนื้อนี่เราสิบ่ค่อยเอามีดขึ้นนะครับเพราะมันจะเป็นคลื่นครับเวลาไปย่างมันสิบ่สุกเสมอครับ ครับอันนี้ แก้มตัวในครับ คือต้องลายเฮ็ดออกมาเป็นสามชิ้นครับแต่ว่าอยู่คนละหม้องเฮ็ดออกมาต่อกันครับ เพื่อหยังที่เพื่อให้มันเป็นชิ้นใหญ่ครับ เวลาเราไปย่างขายเราก็สิได้มีราคาเฮ็ดกินก็บ่ เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ครับหรือว่าสิเฮ็ดแบบง่ายๆตัดออกไปเลยครับ นี่ครับ แล้วครับ บ่ยากครับแล่เนื้อแก้มครับ ปาดคือเก่าครับ เวลาวางมีดนี่ครับบ่ต้อง กดแรงนะครับกดแรงมันสิทะลุไปเลยครับเราก็มือเบาๆแล้วก็ ใส่สัมผัสเบิ่งเอาครับ คือว่าเราจับไปเรื่อยครับคันมันหนาเราก็ปักลงมีดลงคันมันบางเราก็ เอามีดนอนไปข้างหน้าครับ ครับ สังเกตนะครับบ่เฮ็ดมือหนักครับมือเบาๆครับ นี่คือการแล่เนื้อครับถ้าเราเฮ็ดมือหนักมันก็สิขาดลงไปเลยครับเพราะว่ามันบ่มีหนังรองรับครับ ครับเฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ครับ เฮ็ดให้บางครับ หม้องไหนมันหนาครับมากรีดใหม่ครับเวลาเอาไปย่างก็สิได้สุกเสมอครับ ครับ ดันไปข้างหน้าครับ ครับเอามือจับมันครับให้มันเสมอครับมันจะได้ตัวใหญ่มันจะได้3 1 2 2 2ท่อนครับ2 3ท่อน3ท่อนครับ ครับ1 2 3ครับ ตัวนี้ ได้2ครับ ครับมือกรีดครับมองไหนมันหนาครับกรีดไหมครับตัวนี้ก็คือผ่าครึ่งเลยครับผ่าครึ่ง เอาออกข้างครับ ครับผม ครับได้แล้วครับ เราเทใส่เบื้องหลายๆอันครับ ดันข้างหน้าอย่างเดียวครับอันนี้คือตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เขาต้องดันไปข้างหน้าครับ ดันไปข้างหน้าครับ ไกลที่สุดเขาก็เศร้าไว้ครับปักไม้ครับเพราะว่าเป็น ขั้นตอนที่2ครับ ดันไปข้างหน้าคือเก่าครับ หนามีดกรีดไหมครับ ตัวนี้ แก้มในครับดันไปข้างหน้าคือกันครับ ครับตัวนี้ แก้มตัวบนครับติดกับหูครับอันนี้ผ้าเครื่องเลยครับแล้วก็ค่อยออกไปข้างซ้ายข้างขวาครับ ค่อยเบิ่งด้วยครับถ้ามันบางแห้งก็อย่าปักมีดลงแห้งครับ แต่เนื้อนี่สิค่อยสิบ่ได้ใส่ลงแห้งหลายแต่ว่า ใส่สัมผัสเบิ่งนำครับเพราะว่า ถ้าเราปักมีดลงแห้งหลายมันก็ ขาดมันสิไปต่อบ่ได้นะครับ ครับดันไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ ต่อครับ มีดเราสิมีขึ้นมีลงนะครับสังเกตเบิ่งครับ ถ้าเราปักลงเลยมันก็สิทะลุลงล่างครับ ครับ ปักมีดขึ้นปักมีดลงครับ บ่ยากครับแล่เนื้อแก้มง่ายๆครับแต่ว่าตอนเอาออกนี่สิยากอยู่ครับเพราะว่า ต้องออกมาให้เป็นชิ้นเดียวครับระหว่าง3ส่วนครับ ครับง่ายๆครับ คือเก่าครับ ปักแล้วก็ดันไปข้างหน้าครับ กะว่าให้มันออกเอามือจับเบิ่งครับจับเบิ่งเอามือสัมผัสเบิ่งครับ ถ้ามันหนาเราก็ปักลงอีกครับถ้ามันบางเราก็ แข้งมีดไปครับ คือว่าสลับกันไปครับ มันสิว่าเป็นชิ้นเดียวบ่ขาดครับ สิพอดีครับหนาพอดี ตัวบนนี่ผ่าครึ่งเลยครับ แล้วก็ออกซ้ายออกขวาให้มันบางครับ สาเหตุที่เฮ็ดบางเพื่อหยังครับ เวลาไปย่างมันจะได้สุกเสมอกันครับ สุกง่ายสุกเร็วครับ ถ้าแก้มใหญ่สิแล่ง่ายครับแก้มน้อยมันสิแล่ยากเพราะว่ามันน้อยเวลาอันที่สามมันสิรูปขาดครับ ครับดันไปเรื่อยครับ กรีดครับถ้ามันหนากรีดครับ ครับผ่าครึ่งครับออกซ้ายออกขวาครับ คือเก่าครับ ปักมีดลงครับสังเกตทางปักมีดนะครับสิมีตรงแล้วก็เฉียงไปข้างหน้าครับ เพราะว่าเฉียงนี่คือหยังที่ว่าเราสิคันมันบางพอแล้วเราก็เฉียงครับถ้ามันยังหนาอยู่เราก็ต้องปักตรงลงครับ ครับ มีดสิบ่อยู่ตรงนะครับมันสิมี เฉียงไปข้างหน้าแล้วก็ปักตรงลงครับ มันสิอยู่จั่งซี้ครับ ครับกรีดใหม่ครับ ครับ ตัวนี้ซ้ายขวาครับ บ่ยากครับยากแล่ลิ้นครับ เอ้ยแล่เนื้อแก้มครับโทษครับ ตัวนี้แก้มสิน้อยครับที่แล่ยากนิดหน่อย เพราะว่าแก้มน้อยก็ย่อมบางครับเวลาเราแล่ไปมันก็สิขาดเร็วครับ มีดต้องคมจักหน่อยนะครับถ้าบ่คมก็สิขาดครับ เก่าครับปักดันไปข้างหน้าครับมีดสิ มีขึ้นมีลงนะครับ สังเกตเบิ่งครับ ปักตรงแล้วก็ จับเบิ่งครับถ้ามันหนาเราก็ ปักใหม่ครับ ครับตัวในครับ ตัวในเฮ็ดสองพอครับเพราะมันน้อยครับตัวนี้ผ่าครึ่งเลยครับ ครับเรียบร้อยครับ แล่ เนื้อแก้มครับผม ลุงหลานขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ